สวัสดีครับ เรามาติดตามการเทรดหุ้นแบบรายวันครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พอร์ตเราจากวันศุกร์เราซื้อ แจ๊ส ดี ดับเบิลยู ไว้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหุ้นนะครับ เป็นเงิน สี่หมื่น กว่าบาท สี่หมื่น ตอนนี้ติดลบที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ยี่สิบเจ็ด บาทครับ เรามาดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้รู้สึกว่าแจ๊สเราจะเปิดโดดนะครับ มาดูช่องนี้ครับเนี่ย นี่คือราคานี่น่าจะเปิดที่ราคานี้นะครับ จากเดิมราคา สองบาท จุดเก้าสอง น่าจะเปิด กระโดดขึ้นมาเป็น สามบาทจุดสิบสอง สิบสี่ เนี่ย ช่องนี้ เดี๋ยวรอดูนะครับ ผมว่าแจ๊สเปิดกระโดดแน่นอน จาก สองบาทเก้าสิบสอง เนี่ยโดดไปเป็น สามบาทแน่นอนครับ แล้วก็ แจ๊ส ดี ดับเบิลยู เราเนี่ยโดดโดดขึ้นตามแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมารอดู นั่นไงครับ เปิดตลาดเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้แจ๊สกระโดดมาที่ สามบาทจุด หนึ่งศูนย์ นะครับ ดี ดับเบิลยู เรากระโดดมาที่ ศูนย์จุด สองแปด นะครับ ไปดูพอร์ต เราบวกมา หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งหมื่น บวกมา หมื่นสาม แล้วครับ ตอนนี้ โอ้โห ไปต่อครับ จะไปไปดูกราฟครับ นี่กระโดดมา สามบาท เห็นไหมครับ นี่กระโดด กระโดดมาข้างบนเลย กระโดดมาที่ สามบาท ทะลุไฮเลยครับ บีไฮ ตอนนี้ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเก้า ครับ ยี่สิบเก้า ตังค์นะครับ อืม ตอนนี้แจ๊สเราบวกมา สามสิบเอ็ด ตังค์ครับ ไปดู portfolio ครับ บวกมา หมื่นเจ็ดพัน ครับ ไม่น่าเชื่อ พระเจ้า เราเป็นอาทิตย์ อืมวิ่งกระหน่ำเลยวันนี้ แก๊สวิ่งมากเลยครับเนี่ยโอ้ย สุดยอด บวกมาสามสิบสามตังค์ครับไปดูครับไปดู บวกมาสองหมื่นหนึ่งครับ พระเจ้า ตอนนี้บวกมาที่หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับ แค่นี้ก็โอเคแล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะทำการขายนะครับ ขายที่ราคาสามสิบสองตังค์นะครับ เราซื้อไปเท่าไหร่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เซลล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ราคาสามสิบสองบาท ปาก นี่ครับขายเรียบร้อยนะครับรอตอนนี้รอแค่แมทชิ่งนะครับ ส่งคำสั่งขายไปแล้วนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ขายเป็นที่เรียบร้อยครับแมทชิ่งครับเรียบร้อยครับ เราวันนี้เราบวกมาแล้วหมื่นเก้านะครับ สุดยอด บวกมาหมื่นเก้าแล้วเราสบายตัวแล้ว อืมพอขายแล้ววิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยพอขายแล้ววิ่งครับเจ็ดแค่ พอขายแล้วดันวิ่งดูดิ อือหือ ครับตอนนี้ตลาดก็ได้ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราบวกมา สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะครับ ก็โดยรวมแล้ว ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้ววันนี้น่าจะบวกมา ห้าหกหมื่นเลยนะครับ พอดีว่าขายก่อน อย่างตัวแรกเนี่ย จริงๆน่าจะบวกมาสี่ห้าหมื่นเลย ขายไปที่ ผมขายไปที่สามสิบสองตังค์ พอปิดตลาดแล้ว ขึ้นมาที่สี่สิบแปดตังค์เนี่ย เยอะ หลายช่องเลย แล้วก็ตัวที่สองก็เป็นแจ๊ส แจ๊ส ดี ดับเบิลยู เหมือนกันแต่เป็นคนละค่ายนะครับ ขายไปที่ สิบสี่ตังค์ผมขายไปสิบสี่ตังค์ตอนนี้บวกมา สิบเจ็ดตังค์ก็ขายไปก่อนแล้วขายปั๊บเด้งใส่หน้าเลย ก็ บวกมาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย ประมาณนี้แล้วก็วันนี้ เราก็ซื้อ เอ่อ ซี พี โอ ดี ดับเบิลยู นะครับค่ายศูนย์หก ตอนนี้ลบมาที่ สองพัน แล้วก็ซื้อแจ๊สตัวเดิมนี่แหละ ซื้อมาหมื่นแปด หมื่นแปดพัน ไม่ใช่ดิแสนแปดหมื่นหุ้น ลบมา ห้าสิบเอ็ดบาท เดี๋ยวมารอติดตามพรุ่งนี้นะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ